ตั้งแต่ต้นปี สองพัน เป็นต้นมา Forever ยี่สิบเอ็ด ขึ้นแท่นเป็นแบรนด์ไลฟ์สไตล์แฟชั่นที่ครองใจวัยรุ่นในหลายประเทศ จนถึงจุดสูงสุดในปี สองพันสิบห้า ที่มีพนักงานมากกว่า สี่หมื่น คน มีสาขา สี่ร้อยแปดสิบ แห่งในสหรัฐ และอีกกว่า สี่ร้อย แห่งในต่างประเทศ ทำรายได้ต่อปีสูงถึง สี่พัน ล้านเหรียญเลยทีเดียว แล้วอะไรทำให้แบรนด์ที่เคยแข็งแกร่งขนาดนี้ต้องล้มละลายถึง สอง ครั้ง Forever ยี่สิบเอ็ด มีจุดอ่อนสำคัญคือไม่มีทีมออกแบบภายในของตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไปแบบเสื้อผ้าที่มีก็ตกยุคค่ะ ขณะที่แพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยก็พัฒนาไม่ทันตามการแข่งขัน ปัจจัยหลายอย่างเริ่มกดดัน Forever ยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่ชื่อเสียงที่ค่อยๆ ลดลงจากดราม่าต่างๆ คู่แข่งหน้าใหม่ที่เข้ามาแย่ง Market Share สาขาจำนวนมากทั่วโลก ตามมาด้วยต้นทุนค่าเช่าร้านราคาสูงที่สวนทางกับยอดขาย และการพ่ายแพ้อย่างราบคาบให้กับอีคอมเมิร์ซจีนที่เข้ามาในสหรัฐ นี่ยังไม่นับการแพร่ระบาดโควิดที่ทำให้ห้างต้องปิดตัวไปช่วงหนึ่งนะคะ ในปี สองพันสิบเก้า Forever ยี่สิบเอ็ด เผชิญกับยอดขายทั่วโลกที่ลดลงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนนำไปสู่การยื่นขอล้มละลาย และประกาศยุติการดำเนินงานใน สี่สิบ ประเทศ เพื่อกลับมาเน้นตลาดที่ยังทำกำไรได้อย่างในสหรัฐและลาตินอเมริกา หลังการล้มละลายครั้งแรก Forever ยี่สิบเอ็ด ถูกซื้อโดย Spark Group และพยายามปรับตัวสู่โลกออนไลน์อย่างจริงจัง แต่แม้จะฟื้นยอดขายได้บ้างเล็กน้อย แต่ก็เริ่มกลับมาขาดทุนอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสาม หลัง Shein แบรนด์ฟาสต์แฟชั่นจีนเข้ามาถือหุ้นใน Spark Group เพื่อช่วยให้ Forever ยี่สิบเอ็ด เนี่ย สามารถวางขายสินค้าบางรายการบนเว็บไซต์ของ Shein ได้ ถามว่า Forever ยี่สิบเอ็ด อยู่ตรงไหนของสมการนี้ เพราะต้องอย่าลืมนะคะว่า Shein เนี่ยก็มีเสื้อผ้าของตัวเองวางขายบนเว็บไซต์ รวมถึงแพลตฟอร์มจีนอย่าง Temu ที่ขึ้นมาเป็นคู่แข่งหน้าใหม่ แถมยังใช้โมเดล Ultra Fast Fashion ขายเสื้อผ้าในราคาที่ถูกกว่าเหมือนกันอีก เฮ้ย มันแย่กว่า Fast Fashion อีก และที่แย่ที่สุดก็คือมาตรการยกเว้นภาษีสินค้านำเข้าที่มีมูลค่าไม่เกิน แปดร้อย เหรียญ หรือประมาณ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาทเนี่ย กฎหมายที่ควรเอื้อการค้า แต่กลับกลายเป็นช่องโหว่ที่ทำให้ธุรกิจอเมริกันตกที่นั่งลำบาก การแข่งขันที่รุนแรงในโลกแฟชั่นอีคอมเมิร์ซประกอบกับภาระต้นทุนที่ยังต้องแบกรับอยู่ ส่งผลให้ Forever ยี่สิบเอ็ด ประกาศล้มละลายอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบห้า